เขาจะวัดกับผมครับเออนะครับ เขาจะ
Amateksi ayabhubhaza.
ไปครับผม ตามหลังพี่ เออ รู้สึกครับ
車が動きます。ご注意。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意。
เออ เออไม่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 เกือบได้จีจ๋าคนใหม่แล้วไหม <laughs> เกือบได้จีจ๋าคนใหม่แล้ว นะครับผม เออ ชิว เออ เออ เอาออกครับเอาออกเอากระจกผมออกด้วยนะครับ ผมก็มาทำไฟพอดีนะครับผม เจอพอดีนะครับนี่ครับอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กซีซิมาไซนะครับผม ภาษาญี่ปุ่นต้องมาแล้วนะครับ ออกขวาไปครับออกขวาไปนะครับผม ปล่อย สวยครับสวยสวย สวยสวยสวยครับ ไป ขวาไปขวาไปขวาหลายๆขวาหลายๆ ขวาไปขวาไป อะไรอะไร ขวาขวา ขวาขวา โอเคครับผมเข้าแล้วนะครับผม เข้าแล้วนะครับเดี๋ยว เรียวมาต่อสายลมแล้วครับผม อ่ะ จัดไปนะครับ แรงแรงครับ มีแต่รถแรงทั้งนั้นเลยนะครับผม ยับ
เสียงเสียงคนละอย่างเลยอ่ะ
นั่นแหละ
มันออกยังไงเนี่ย
โอ้
ปาดไหม
ปาดดิ มันก็ดังแบบกล้องกว่าเยอะน่ะ
ไม่ ตอนแรกไอ้นี่มันพอมันถอยน่าจะลมไม่มีอ่ะ
อืม นั่นดิ
แล้วถอยมัน มันทีไปนี่ออกมานี่ไง
อ๋อ
เป็นยุคพี่เสียห้องมันเลยดูไม่ได้
อ๋ออ๋อ นะ
อืมรถเมื่อวานตอนสตาร์ทรถไม่ติด
หน้ากล่อง
ไม่เลย
ไม่อ่ะ
ไม่เลยนี่
เออควันควันขึ้นอ่ะ
วะ โยม
เจ๊จ๋าว่าอู้อะไรวะ
ควันขึ้นหน้ารถเลยนะครับผม
เสียบ
เราไม่เอาข้าวเหรอ
สามเหลี่ยมพี่เหมือนสั้นกว่าดิเนาะ
สั้น
สั้นไหมแต่ดีดิ
เดี๋ยวเรา
เพราะว่าของพี่ลูกพี่ยาว
เดี๋ยวเราไปจอดถ่ายรูป
เนาะ
คู่กันข้างหน้าหน่อย
สนับสนุนนะครับผม
ดู
ครับ
ไปตัวเองเดินเดินออก
ได้ยางมายังไม่เปลี่ยน
ไปนะครับผม ไปครับผม เออ สายบรรทุกนะครับรู้กันนะครับผม พี่เอียวลั่นบ้านนะครับผมนะครับผมไม่ใช่พี่เอียวลั่นทุ่งนะลั่นบ้านนะครับ เออ เออ เออครับ มีนะมีนะมีนะมีเฮ้อครับผมเออนะครับผมเออ คนละสไตล์นะครับ เคซีบัตไทยแลนด์ ยอดนะครับสุดยอดนะครับ เออ รถบรรทุกแห่งประเทศไทยนะครับผมครับ เคซีบัตไทยแลนด์นะครับผมครับจัดไปนะครับผม อันนี้ก็เริ่มหมดเงินแล้วนะครับผม <laughs> การแต่งรถ
คือน้องแม็กชอบไฟสีสีฟ้า
ครับสีม่วง
สีม่วง
เออสีม่วงสีชมพูครับผม
สีไอบูอ่ะ
ครับไอบูครับ
แต่ผมสีเขียวเห็นไหม
น่าเห็นไหมมันแต่งคนละสไตล์ครับผม
ความ ความแตกต่าง
มันอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เรานะครับ
ความคิด ของคนเรา เอาให้ชอบเหมือนพี่เองก็ได้เมียเหมือนพี่แหละ
เออ นั่นเอง
ใช่ไหม
สนับสนุนนะ
เออ
นะครับผมผมก็ชอบ
บางคนชอบสามหกศูนย์
เห็นไหม นะครับ
บางคนชอบฮีโน่ มันก็ไม่เหมือนกัน
คนชอบฟูโซ่บางคนชอบ
เออจริงๆ
วอนโวโอ้ครับแนะนำ
ไอเราจะดันเขาบอกว่าพี่อย่าไปเล่นนะฮีโน่
นั่นดิไปแนะนำเขา
เออ
เออนั่นแหละไม่ชอบอีกนะครับ
เขาไม่ชอบ อ่าเขาก็เอาอีสุ
นั่นแหละ
บางคนแนะนำอีสุ
นั่นแหละ
เอาฮีโน่ นี่แหละ
อ่ามันบอกคือกันนะครับผม
มันไม่เหมือน
ใครชอบอะไรก็ทำตาม
ใช่
ใจที่ตัวเองชอบนะครับผมครับ มันอยู่ที่เรานะครับไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นเลยนะครับผมนะครับ ผมก็ชอบหมดแหละครับขับได้หมดนะครับ นะครับโอ้สวยๆนะ
นี่ก็ สวยงามครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ชมกันได้ติชมกันได้รถผมไม่ได้ล้างเห็นไหม
โอ้มาเจอกันได้ไงครับผม สวัสดีแม็คคันเร่งจมนะครับผมโอ้นะครับ
ไปแล้วน้องแม็ก
เจอรถเราครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันไงครับผม
เจอกัน
ครับผม สวัสดีครับผมคอยเจอกันใหม่นะครับผมนะครับ สายบรรทุกนะครับทุกๆท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม เออครับนี่ เขาจะวัดกับผมครับเออนะครับ เขาจะวัดกับผมครับ จะเอาอะไรมาวัดก่อนเออครับผมจะวัดได้ครับได้นะครับผม อ่าชมนั่นครับ อ่านะครับผมนี่ เดินทางปลอดภัยครับผมนะครับ สายบรรทุกนะครับอ่าเดินทางครับปลอดภัยครับพี่ชายนะครับผม ครับ ขอเจอกันไหมนะครับผม สวยๆนะครับ รถแรง แต่งคนละสไตล์นะครับผมแต่ว่า ก็ขับได้ทุกคันครับผมนะครับ เราอย่า เอาความคิดของคนอื่นนะครับมาบั่นทอนของชีวิตของตัวเองนะครับ ทำอะไรทำไปครับผมนะครับ ชิลครับชิล
ไปออกไปก่อนพี่ออกยากไอ้นี่
อ๋ออยากแข่งก็ไม่บอก นะครับไป
ไปไป สบายเนาะ
เอา นะครับ แรงนะครับมามาแล้วเว้ยมาแล้วผมไปมาแล้วนะครับผมเอา ไปครับผมไป ตามหลังพี่ชายไปครับผม เออ ไปเรายาวๆครับผมนะครับ เออครับผมไป ยาวครับโอ้กระนุยทมยาหาสนมนะนะครับผม ไปยาวๆครับยาวๆ เออครับ เออกระจกผมจะมืดหน่อยนะครับ ผมใส่แปดสิบ ไปครับผมยาวๆครับ ติดไฟแดง ครับ เออครับ สีสวยงามนะครับดากเรา ต้องต้องครับผมนะครับผมเออครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับนะครับเพื่อนธรรมดา เพื่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ก็ ดับหกนะครับดับ แค่นี้แหละครับ มาต้องไหวนะครับขับหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับผม ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยนะครับไป ยาวๆครับผม ไปโอ้ได้ยินเสียงแต่รถเรา อืม รถสวยๆนะครับผมไปแล้วแกไปแล้วนะครับกลับบ้านนะครับบ้านกวดผมก็จะเดินหน้าต่อไปที่อ่า โรงโม่นะครับผมโรงโม่ที่ผมวิ่งประจำนะครับ ผมวิ่งผ่านนี่ประจำครับวิ่งงานวิ่ง ผ่านประโคนชัยประจำนะครับก็ทำไฟโอ้หมดวันเลยนะครับวันนี้ หนักนะครับหนักแต่แล้ววันก็ประมาณนี้ครับผม ใช้ชีวิต ในการทำงานของเรานะครับ ให้คุ้มนะครับผม เราเกิดมาครั้งหนึ่งก็ต้องทำอะไรให้มันคุ้มนะครับ ไม่ใช่ทำไม่ดีนะครับต้องทำดีนะครับผม ทำอะไรก็ เรื่องการเรื่องงานเราอย่าให้ขาดนะครับผม ไป ไปทำไมลูกพี่โอ้ยังไม่แดงนะครับไปไล่เขาเฉยเลยเดี๋ยวเขาก็ด่าเอาหรอก <laughs> นะครับผม